Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์สถานะปัจจุบัน เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จัดการเรียนการสอนตามพันธกิจอย่างเต็มรูปแบบ ผลการดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีการศึกษา 2562 นิสิตและบัณฑิตทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม นิสิตและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม โดยบูรณาการความรู้จากการศึกษาในห้องเรียน สู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาประกอบด้วย งานส่งเสริมและพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ในโครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา หรือโครงการพระธรรมจาริก ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 ครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือ คือ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และแม่ฮ่องสอน งานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนไทย ในโครงการค่ายพุทธบุตรและค่ายคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน งานพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ร่วมกับคณะสงฆ์จัดส่งครูพระสอนศีลธรรม 18,000 รูป ไปสอนในสถานศึกษากว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ งานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในโครงการคิลานธรรม ของพระนิสิตสาขาวิชาชีวิตและความตาย ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้ด้วยการดูแลผู้ป่วยและญาติถึงข้างเตียง เพียงหวังเพื่อให้ผู้ป่วยได้ผ่อนคลายความทุกข์และความเจ็บปวด เยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติ ตามโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 งานพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ซึ่งวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ให้ดำเนินการฝึกอบรม และส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน การวิจัยและพุทธนวัตกรรม ในด้านการวิจัยและพุทธนวัตกรรม เป้าหมายหลัก คือนำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหา การพัฒนา การทำนุบำรุงรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม การบริหารจัดการ โดยเน้น 4 เรื่องหลักคือ 1. คัมภีร์และหลักธรรมในคัมภีร์พระพุทธศาสนา 2. ประยุกต์หลักพุทธธรรมเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม 3. การบริหารจัดการองค์กรภายใน และ 4. การบริหารกิจการคณะสงฆ์ ในปีการศึกษา 2562 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลงานวิจัยที่โดดเด่นประกอบด้วย ด้านวิเคราะห์หลักพุทธธรรมและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา มีงานวิจัยเรื่อง บทบาลีในคัมภีร์พระอภิธรรมมัตถภาวินี ปัญจิกาอัฏฐโยชนา ตามสูตรคัมภีร์สัทธาวิเศษ ศึกษาเชิงวิเคราะห์ การปฏิบัติและการสอบอารมณ์กรรมฐานตามหลักพระพุทธศาสนาเถรวาทในประชาคมอาเซียน ด้านนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ มีงานวิจัยเรื่อง การพัฒนาจิตและปัญญาแบบองค์รวมโดยกระบวนการ BIO Feedback พุทธนวัตกรรมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้เด็กและเยาวชน โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้านพุทธบูรณาการและการรับใช้สังคม มีงานวิจัยเรื่อง พระจิตอาสาคิลานธรรม รูปแบบและกระบวนการเยียวยาใจผู้ป่วยด้วยธรรมะ รูปแบบและวิธีการดับทุกข์เชิงพุทธบูรณาการสำหรับผู้พิการในสังคมไทย การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้บูรณาการการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมกับพันธกิจอื่น ๆ โดยดำเนินการในพื้นที่จัดการศึกษาของคณะวิทยาเขต และวิทยาลัย 41 แห่ง ครอบคลุม 45 จังหวัดทั่วประเทศ การสืบสาน รักษา และต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาแบบสร้างสรรค์ ในปีการศึกษา 2562 มีดังนี้ จัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์และประชาชนทั่วไป ร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง การให้บริการวิชาการแก่สังคม โดยชี้แนวทางปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ สื่อโซเชียลมีเดีย และอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง ในด้านวรรณกรรม มีการปริวรรตและแปลคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา จัดพิมพ์เผยแพร่ ผลงานที่โดดเด่นในปีการศึกษา 2562 อาทิ พัฒนาประเพณีสลากย้อมของชุมชน เป็นประเพณีระดับจังหวัด นำไปสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดลำพูน พัฒนาลายผ้าห่อคัมภีร์ใบลานโบราณ ต่อยอดเป็นผ้าพื้นเมืองเผ่ากะเลิง บ้านหนองสัง จังหวัดนครพนม โดยใช้กระบวนการวิจัย นำผลงานวิจัยเรื่อง พุทธศิลปะสร้างสรรค์ มาต่อยอดเป็นนิทรรศการ งานศิลปะ เนรมิตพระอุโบสถวัดสุทธิวรารามกรุงเทพมหานคร ให้เป็นโพธิเธียเตอร์ขนาดย่อม ฉายงานศิลปะในรูปแบบ Projection Mapping รวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ ถนน วัด บ้าน ชุมชน ย่านเจริญกรุง กรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์สังคม ศิลปะ และวัฒนธรรมของชุมชน การพัฒนามหาวิทยาลัย สู่มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาโลก มหาวิทยาลัย ขับเคลื่อนสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติ เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในกลุ่มการศึกษาทางพระพุทธศาสนา หรือจัดการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา ดำเนินงานสถาบันภาษาเพื่อพัฒนาผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ให้สามารถสื่อสารกันได้ทั้งระดับปฏิบัติการทั่วไป และการถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ ดำเนินงานศูนย์อาเซียนศึกษา เพื่อศึกษาวิจัยศาสนาและวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน วิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติ จัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่สำหรับประชาคมชาวพุทธทั่วโลก ก้าวต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีบทบาทสำคัญระดับชาติในด้านต่างๆ ดังนี้ สนองงานคณะสงฆ์และสังคมอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยให้การศึกษาแก่พระสังฆาธิการทุกระดับ ในการทำภารกิจของคณะสงฆ์และส่งเสริมสนับสนุนประชาชนชาวไทยทุกระดับ ให้ได้รับโอกาสในการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมนำไปสู่ความยั่งยืนและสงบสุขร่มเย็น บริหารจัดการพันธกิจ ตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม ตามบริบทของวิทยาเขตและวิทยาลัยในส่วนภูมิภาค วิจัยสร้างนวัตกรรมเพื่อการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม บทบาทในระดับนานาชาติ มหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางสร้างเครือข่ายความร่วมมือในด้านการศึกษา วิจัยพระพุทธศาสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ จัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ แก่ชาวต่างประเทศ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลก ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก
มหาการุณิโกสัตถา สัพพโลกติกิจโก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครู ทรงมีพระกรุณาอันยิ่งใหญ่ต่อชาวโลก ทรงเป็นผู้เยียวยารักษาชาวโลกทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้สัจธรรม แล้วนำมาแสดงเปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายเพื่อให้ชาวโลกนั้นได้รู้ยิ่งเห็นจริงตามที่พระองค์ทรงแสดง เพื่อเป็นการชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย โลกปัจจุบันนี้ทันสมัยมีข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วและหลากหลาย เข้ามาสู่สายตาของผู้คนทั้งโลก มีทั้งเรื่องที่เป็นจริงและเรื่องที่เป็นเท็จ หลากหลายกรณีที่มีข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จ ยกขึ้นมาใส่สื่อโซเชียลทำให้บุคคลที่ถูกพาดพิงถึงนั้นตกเป็นเหยื่อ ตกอยู่ในความลำบากหรือความเป็นทุกข์นั่นเอง ถามว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบหรือเยียวยาในสถานการณ์เช่นนี้ได้บ้าง คำตอบพุทธศาสนิกชน มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นพระบรมครูเป็นผู้สอน สามารถที่จะถอดองค์ความรู้ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนนั้น มาช่วยบรรเทาแก้ไขหรือเยียวยากรณีที่เกิดปัญหาเช่นนี้ได้ โดยยึดหลักธรรมตามบทพระธรรมคุณที่ว่า สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก ดังนี้เป็นอาทิ พระธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสันทิฏฐิโก คือบุคคลพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอากาลิโก คือมีความทันสมัยอยู่ทุกกาลทุกเมื่อ คำว่าอากาลิโกนี่แหละ พุทธศาสนิกชน ฝ่ายวิชาการถือว่า ธรรมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีความทันสมัยอยู่ทุกกาลทุกเมื่อ ธรรมะของพระพุทธองค์จึงเป็นเรื่องที่ใหม่อยู่ทุกเวลา จัดเป็นนวัตกรรมทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ชื่อว่าทรงเป็นพระบรมครูทางด้านการสื่อสาร กล่าวคือพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ผลิตสื่อ และได้พิจารณาถึงสารคือตัวธรรมะ ที่จะแสดงหรือส่งไปถึงกับผู้รับสาร อันได้แก่พุทธศาสนิกชน หรือกลุ่มเป้าหมาย ทรงกระทำเป็นต้นแบบ ในเรื่องของการสื่อสาร นั้นคือพระพุทธองค์ให้พิจารณาถึงเนื้อสารนั้นว่า เป็นของจริง เป็นประโยชน์และถูกต้องหรือไม่ คำที่พระพุทธองค์แสดงออกไปนั้น จะต้องเป็นคำพูดที่เป็นจริงถูกต้องและเป็นประโยชน์ หากว่าคำพูดนั้นจริงถูกต้องเป็นประโยชน์ แต่พูดไปแล้วบุคคลไม่ชอบใจ พระพุทธองค์ก็จะเลือกเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยจึงเทศนา หากว่าเป็นกรณีที่เป็นคำพูดที่ไม่จริง ไม่ถูกต้อง และไม่เป็นประโยชน์ แม้จะมีผู้คนชอบใจ พระองค์ก็ไม่ทรงแสดง นั่นหมายถึงว่าการที่พระองค์จะสื่อสารสารธรรมออกไปนั้น จะต้องไม่ขัดแย้งกับความรู้สึกของผู้รับฟังหรือผู้รับสาร ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าเป็นสัจจวาที คือตรัสแต่เรื่องที่จริง เป็นอัตถวาที คือตรัสหรือพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์ และเป็นกาลวาที เป็นผู้รู้จักกาลเวลา แล้วค่อยพูดหรือค่อยเทศนานั่นเอง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีเป้าหมายในการจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ในช่วงระยะแผนพัฒนามหาวิทยาลัยระยะที่ 13 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป จะได้นำพุทธนวัตกรรมนำมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย นั่นคือการผลิตบัณฑิต งานวิจัย งานบริการวิชาการด้านพุทธศาสนา และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม พร้อมทั้งการบริหารการจัดการ ได้นำหลักพุทธนวัตกรรมนำมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาให้ทันสมัย พร้อมที่จะไปรับใช้สังคมและพัฒนาจิตใจของผู้คนในสังคมนั้นให้อยู่เย็นเป็นสุขตามวัตถุประสงค์การตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในช่วงเริ่มต้นแผนระยะที่ 13 นี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้อนุมัติให้บัณฑิตวิทยาลัย จัดหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอก ในสาขาพุทธนวัตกรรมการสื่อสาร เพื่อสนองตอบกับความต้องการทางสังคม และแก้ปัญหาการสื่อสารที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้น ผู้ที่จบหลักสูตรนี้ จะต้องมีองค์ความรู้ และมีความรอบรู้ในการเข้าใจถึงหลักพุทธธรรม และสามารถนำพุทธนวัตกรรมที่ได้ศึกษาในชั้นเรียนนั้นนำไปเป็นองค์ความรู้ในการผลิตสื่อ เพื่อที่จะนำธรรมะในทางพระพุทธศาสนานำไปสื่อสารให้กับชาวโลกและสังคมได้อยู่เย็นเป็นสุข รุ่งเรือง ร่ำรวย รุ่งโรจน์ เกิดสันติสุขภาพรวมในทางสังคม